ถึงเจแปนแล้วค่ะ
Japan ค่ะเออ
แต่ยังไม่ถึงที่หมายนะคะ เดี๋ยวบินต่ออีกหนึ่งตุ๊บค่ะ
เออเราอยู่เมืองอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่เมืองโตเกียวค่ะ ที่สนามบินนาริตะ เสียงมามาไปแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ
โตเกียวใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เออ
สามบาทค่ะ
เออ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นขนม
นั่นมันขนม
เออนั่นเป็นขนมอ่ะ
ขนมจีน
อ่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวบินต่อไปฮอกไกโดนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวหนูเหลี่ยมอ่ะ
อ่ะเป็นไงคะถึงไหนกันแล้วคะ
ถึงฮอกไกโดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบิน New Chitose นะคะ อ่า เป็นไงหิวยังคะกา
หิวมากเลยหิวมากเลย
กายหิวยัง
เพราะเช้ากินไปติดเดียวเอง
หิวอ่ะ อ๋อนี่เรากำลังไปไหนครับหมามะ
ตอนนี้เรากำลังไปเอ่อ bus station ค่ะ
อ๋อเราจองรถบัสไว้แต่ว่า
ใช่ เราไปขอเสนอหน้าให้เขารู้ก่อนว่าเรามาแล้วค่ะ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกิน
โอเคโอเค
แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่
อะไรคะเกส
มาม่าเอาแซนด์วิชอะไรตั้งเริ่มขนาดนี้มาเนี่ย
ไหนคะแซนด์วิช แซนด์วิชเนี่ยเหรอกระเป๋าค่ะ
นี่มันชั้นชั้นเอ้ยขนมชั้นดีกว่า
ขนมชั้นอะไรครับกระเป๋าล้วนๆเลยค่ะ
ฉันขนมชั้น
อ่ามี shopping center ด้วยค่ะ
Shopping World Shopping World นะคะ มามานี่ตาโตเลยจากตื่นตื่นจากหลับหลับง่วงง่วงอยู่อะ
<laughs> เออ ตาโตเลยค่ะโอเค Shopping World ค่ะเกส เนี่ยตรงเนี้ยมี Shopping World ร้าน ร้านค้าเพียบเลยค่ะตรงนี้ เออ โอ้ดูดิขายของกันทึมทึมทึมเลย
อันนี้มีคนบอกว่าอร่อย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ชีสเค้กอะไรประมาณ
เป็น ชีสเค้กเหรอโอ้ร้านค้าเพียบเลยอ่ะ อ่า
ไม่ได้ห้ามถอด
ส snow snow brownie เหรอ
จะบอกว่าเขารวมข้องเด็ดของดังทุกอย่างเลยนะเลอเตาก็ดัง
โอ เออ เรือเตาเหรออ๋อ โอ้เนี่ยของของกินเต็มค่ะทางนี้ก็มีนะโอ้ นี่มันสนามบินหรือห้างคะเนี่ย
นั่นสิ
ฮะโอ้ตรงนั้นมีร้อยนะคะเออ
นั่นสิ
เรือเตาค่ะโอ้ โอ้ดูดูดูเขาทำน่ารักน่ารักขนมอะไรคะเนี่ย ฮะ อืม สวยสวยทั้งนั้นเลยแพ็กเกจจิ้ง เฮ้ยอันนี้เคยกินไหมคะ อันนี้ใครเคยกินไหม ฮะ
หนูค่ะ
เคยกินแล้ว
ป๊าป๊าหนูอยากถ่ายรูปกับโดราเอมอน
อ๋อไหนไหนไหนโดเรโดเรมอนเหรอคะไหนคะโอ้ ห้ามเข้าไปในโซ่นะห้ามเข้าไปโซ่นะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้อ่ะ อ่าสำหรับที่ชั้นสามของสนามบิน New Chitose เนี่ยเขามีชื่อดังตรงอย่างหนึ่ง ก็คือตอกราเมงค่ะหรือเรียกว่าราเมงอะไรนะโดโจอะไรสักอย่างเนี่ย นะ
ราเมงทาวอะไรเงี้ย
น้ำแมงลอย
เอออะไรเงี้ยอ่านี่ก็คือข้างหน้าเราก็คือจะเป็นตอกราเมงเลยแหละอุ้ยอะไรอะหมูเหรอะฮะเออ
โอ้ยเก้าอี้เป็นหมูด้วย
โอ้เอาเก้าอี้เป็นหมูค่ะกายเก้าอี้เป็นหมูเลยเหรอฮะกาย เก้าอี้เป็นหมูเลยค่ะ อ่าทีนี้เราก็สามารถเลือกเลือกร้านได้แต่อันนี้ไม่เห็นจะเป็นราเมงเลยเนาะ
ไม่ใช่ตอก
เอ้ยหรือว่าป้าเข้าใจผิดเดี๋ยวเดินไปหน่อยหนึ่ง
ตองราเมง
อ่าตรงนี้ต่างหากที่เรียกว่าตรอกราเมงนะ
อ๋อใช่
เนี่ยดูดิคนเยอะมากเลยดูที่ต่อคิว ไม่ทันเนาะเออเออ อ่าไปดูซิมีอะไรบ้างตรอกราเมง นี่ไงเขาจะมีร้านราเมงที่รวม รวมเพียบเลย อ๋อนี่ไงฮะเขาชื่อว่าฮอกไกโด Ramen Dojyo เหรอ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกขออภัย ปัญหาคือเราจะกินร้านไหนเรามาม้ามันเยอะมาก
อันนี้
ที่จริงนะร้านข้างหลังเนี่ยอันเนี้ยเป็นร้านร้านราเมงมันกุ้งที่แบบดังมากนะแต่คนมันเยอะมากเลย เราก็เลยอาจจะ เป็นไงคะ อ่า อายิโมโตะ <laughs> งง ตกลงได้ได้ยังคะว่าจะเลือกร้านไหนดีคะ
ราเมง
มันสุดซอยแล้วค่ะมาม่า
ร้านแรกน่ากินสุดเลยอ่ะ
ราเมงงู
ต่อคิวไหวไหมอะไม่ทันอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ทันอ่ะ
อ่ะเลือกสักร้าน
อ่ะ
ราเมงงู
นี่นี่เอาร้านใดนี่ดีกว่า
เอา
อืม อ่ะ
ราเมงงู
อะไรคะ
ราเมงงูอ่ะ
อัน ดูธรรมดาเหรอคะมาม่าอยากกินอันไหนเอาปูไหม
เอาราเมงงู
ไปไปต่อคิวเลย
ราเมงงูราเมงงู
ราเมงงูอะไรฮะมีที่ไหนแล้ว
ธรรมดานี่มาไง
<laughs>
มาไงไง
ไปไปตามมาม่าไปก่อน ตกลงไงฮะเอาร้านนี้ค่ะเอาไปเลยค่ะ
เอาละ
มาหนู
เข้าไปเลยค่ะ
หนูใส่ที่ปาก
นี่มันมีมาม่าบอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามันมีหมูย่างเป็นหมูย่างอะไรเงี้ยกับมีขาปู เออก้ามปู น่ารักเชียวอันนี้เป็นตาเห็นเปล่าเออ <laughs> น่ารักเชียวอ่ะเดี๋ยวลองกินดูนะไปเข้าไปนั่งค่ะ
<laughs> ไส้โต
<laughs>
อ่า
ว่าไง
เขาเขาถามว่าเอาน้ำซุปอะไร
อ่า มิโซะอะ
อ่ามิโซะ
味噌、ホワイト、レッド。
เวรกรรมกู
ว่าไง
น้ำไม่
This one you recommend อ่ะ
こちらが。
โอเคอ๋อ
อ่าอ่าอ่าโอเค
not spicy not spicy
อ่าไม่เอา spicy เหรอ
ก็ของเด็กไง เดี๋ยวเด็กจะได้กิน and another one is this one นะ
อ๋อ อ่าอ่า
โอเค
อ่า
มา
เอาเกี๊ยวซ่าไหม
ไม่ยัง
เอาปะ
<laughs> พอแล้วเยอะแยะแล้ว
ไปน้ำแข็ง สมมติว่า
หิวยังคะเด็กๆหิวไหม
น้ำเป็นน้ำแข็ง
<laughs> อามาสั่งอะไร
มาม่าสั่งชามนี้มีหอยเชลล์
ขยายอะไร
แล้วก็มีปูมีหมู
อ่าเดี๋ยวดูรอดูของจริงเลยนะเกสฮะ
ตะเกียบ
โอ้ช้อนมีกระบวยเหรอฮะ ของเด็กๆค่ะ
ฉันไม่ใช่กระบวยแล้ว ใช้มันหมัดมวย
อาหาร
มาแล้วมาแล้วโอ้
นี่กินยัง
อามาชิมกันดีกว่าค่ะฮะเด็กๆมาอ่า
เร็วค่ะ มา มามาขอชิมอันนี้ก่อนนะ
เป็นปูเหรอะคะอ่า ตักให้เด็กๆกินก่อนเร็ว
ขอชิมก่อนแล้วเดี๋ยวบอก
ฉันกับ
อ่าเด็ก
ขอ
อืม
ๆเป็นไง
สาหร่าย อร่อยเหรอ
เป็นไงคะ
อร่อยเส้นเหนียวนุ่ม
อร่อยใช่ไหมคะอ๋อ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยค่ะอ่ะเด็กๆกินค่ะ
รีบกินกันเถอะ
ครับกายโอ้ไก่ดูดครับเอาดูดเป็นไงครับอร่อยไหมโอ้โหโอ้โห
กินสาหร่ายกับน้ำเย็น
เอาสาหร่ายกับน้ำเย็น อ่าเอามาม่าเป็นไงฮะอ่าปูเป็นไงชิมปูสิ ชิมปูสิฮะเออชิมปูค่ะ
อร่อยดีนะ
โอ้โอ้มาม่ามีมีปูค่ะ
อร่อยดีนะ
ปูห
<laughs> อร่อยอ่ะ
ไปทำมาให้หมดหน่อย
วานมาก
อะไรนะยังไงนะ
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ
ไปทำมาให้หน่อย
อ่า โอเค
ปูหวานมากเลย
หวานมากเลย
เนื้อแน่นมากเลย
อ่ะเป็นไงฮะเจ๊เจ๊ชิม
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินค่ะเอาเร็วๆค่ะ หวานมากน้ำซุปเป็นไงน้ำซุป
น้ำซุปเข้มข้นมากเลยค่ะ
ข้นมากเลยอ่ะ เจ๊เมื่อไหร่จะกินกันน่ะฮะ อ่ะ
จะกินข้าวหรือกินแต่สาหร่ายนี้เนี่ย
กัดออกไหมคะน่ะฟันฟันหน้าเขาไม่มีค่ะโอ้ ได้ไหมฮะ ลุ้นค่ะ หมูเป็นไงหมู ฮะอร่อยไหมอร่อยเหรออ๋อกายเป็นไงอร่อยไหมโอ้โหอ่าขอตัวกินกันนะ ฟ้ายังไม่ได้มีเสื้อกันหนาวนะหิมะอยู่ข้างๆเลย
ดูนี่นะหนู
<laughs> ฮะอะไรเหรอ
หนูเป็นมังกรมันควันได้
ฮะ มันมีควันนะออกจากปากเลยเหรอโอ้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 
โอ้
อ่าไปไปเดินเดิน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย